รายการธรรมะคือคำตอบเผยแผ่ธรรมะออนไลน์โดยพระกิติคุณ สิริคุโณ เพื่อเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ให้กับญาติโยมสาธุชนที่ได้สนใจเข้ามารับชมได้เข้ามาติดตามผ่านช่องทาง YouTube ชื่อว่าธรรมะคือคำตอบ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราก็จะได้มาพูดธรรมะในประเด็นหัวข้อเรื่อง สร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ คุณสมบัติของคนที่จะเป็นนักสู้ คุณสมบัติของคนที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้ในสังคม คือจะต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจ ความเข้มแข็งทางจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะสามารถทำให้เราผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ แน่นอนว่าเราอาจจะมีความพร้อม เราพร้อมในทุกอย่าง ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ในเรื่องหน้าที่การงาน ในเรื่องญาติสนิทมิตรสหาย เรามีความพร้อม แต่ถ้าเกิดเราขาดความเข้มแข็งทางจิตใจแล้ว มันก็เท่ากับว่าเราเป็นเหล็กชนิดหนึ่ง แต่เหล็กนั้นมันทนต่อการเสียดสีไม่ได้ มันทนต่อการกระแทกไม่ได้ เป็น เป็นเหล็กที่เปราะแต่ไม่ใช่เหล็กกล้า ถ้าพูดให้เห็นมุมชัดๆ เรา เรายกในทางพุทธศาสนาก็ได้ เรายกในพุทธภาษิตของพุทธศาสนาก็ได้ วชิรูปมะจิตโตสิยา พึงเป็นผู้มีจิตแกร่งประดุจเพชร ก็คือทำจิตของเรานั้นให้มันแกร่งเปรียบประดุจเพชร ให้มันแข็งแรงเปรียบประดุจเพชร ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแอ เราเป็นคนมีจิตใจที่เปราะบางเกินไป เราก็จะตกเป็นเหยื่อของปัญหา ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ ตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่ยั่วยุ ตกเป็นเหยื่อของสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบเรา โดยเฉพาะทุกวันนี้ ถ้าเราจิตใจอ่อนแอ จิตใจไม่เข้มแข็ง เวลาเกิดปัญหา เกิดความเครียด เกิดสิ่งต่างๆที่มันเป็นความทุกข์ทางจิตใจ เราก็จะไปพึ่งทางออกที่มันผิดๆ เช่น เราไปพึ่งอบายมุข เราไปพึ่งยาเสพติด เราไปพึ่งการพนัน เราไปพึ่งสิ่งต่างๆที่มันเป็นทางแห่งความเสื่อม เราไปพึ่ง เพื่อนไปพึ่งคนที่ชักนำเราไปสู่ความเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมแห่งทรัพย์ ชักนำให้เราไปเสื่อมทรัพย์ ชักนำให้เราไปเสื่อมจากญาติ ชักนำให้เราไปเสื่อมจากหน้าที่การงาน เนี่ยมันก็เป็นผลจากการที่เรามีจิตใจที่ไม่เข้มแข็ง ไม่เข้มแข็งให้มันอยู่ในทาง ในมรรคในทางที่มันถูกต้อง ในความคิดความเห็นที่มันถูกต้อง ในความเชื่อที่มันถูกต้อง ในพละห้าเนี่ยชัดเจนครับ พละห้าเนี่ยคือองค์ธรรมที่เป็นกำลังที่จะ สนับสนุนให้เรานั้น ประสบความสำเร็จ หนุนให้เรานั้นประสบความสำเร็จในทางที่ดีได้ ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเรามีพละห้าก็คือมีศรัทธา มีศรัทธาก็คือความเชื่อ มีวิริยะก็คือความเพียร ศรัทธาวิริยะมีสติ มีสมาธิความตั้งมั่น มีปัญญาความรอบรู้ ถ้าเรามีห้าอย่างนี้ นะจนเป็นกำลังเป็นอินทรีย์ จนเป็น เป็นสัทธินทรีย์ เป็นสตินทรีย์อย่างเงี้ย เป็นวิริยินทรีย์ เป็นสมาธินทรีย์ เป็นปัญญินทรีย์ ก็คือ เป็นกำลัง มีกำลัง เช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา ถ้าเรามีศรัทธาที่ เชื่อในสิ่งที่ควรจะเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มันถูกต้อง เชื่อในสิ่งที่มันสมเหตุสมผล อันเนี้ยคือเราต้องมีก่อนเลย เพราะว่า ความเชื่อมันจะเป็นตัวนำทางชีวิตของเรา พูดง่ายๆว่า ความเชื่อมันก็จะเป็นตัวกำหนดทัศนคติของเรา กำหนดวิธีคิดของเรา กำหนดโลกทัศน์ของเรา คนที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ก็จะมีวิธีคิดที่เป็นไปเพื่อ ละบาป จะมีวิธีคิดเป็นไปเพื่อเจริญกุศลทำกุศล จะมีวิธีคิดเพื่อที่เป็นไปเพื่อ การทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจด แต่ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป มองเห็นว่าบุญบาปเป็นเรื่องไร้สาระจับต้องไม่ได้ บุญเป็นตัวอย่างไร บาปเป็นตัวอย่างไร ไม่เชื่อเออไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองได้อย่างนี้ เขาก็จะมีวิธีคิดในการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามความเชื่อของเขาเอง อย่างบางคนไม่เชื่อว่าตัวเองจะรวยได้ บางคนดูถูกตัวเองว่า โอ้ชาตินี้บุญวาสนาเราไม่มี เราทำอย่างเขาไม่ได้หรอก เรารวยไม่ได้ เราเป็นคนบุญน้อยอย่างเงี้ย พอเขาเชื่อว่าตัวเขามันต่ำต้อยด้อยค่าทำไม่ได้ เขาก็จะไม่มีกำลัง คือ ไอ้ความเชื่อในทางที่ ทำให้มันเกิดกำลังใจเขามันไม่มีกำลัง มันมีแต่ความเชื่อที่กดทับตัวเอง ความภาคเพียรพยายามที่จะแสวงหาหนทางในการที่จะปฏิบัติในการที่จะพาตนไปสู่เป้าหมาย มันจึงไม่มี มันเอ่ยมันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าใช้ชีวิตตามบุญกรรมนำส่งเท่านั้นเอง คือ ปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรรอย่างเนี้ย คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ไม่คิดที่จะแสวงหาเพราะว่า โดนความเชื่อตรงเนี้ยความเชื่อว่าตัวเองมันด้อยค่า ตัวเองมันไม่เก่งตัวเองมันดีไม่เหมือนคนอื่นบางทีบางคนเนี่ยเปรียบเทียบจนตัวเองไม่มีอะไรดีเลย ก็ความเพียรมันในทางที่เป็นกำลังใจความเพียรในทางที่มันจะเป็นแรงหนุนส่งไป ไป ทำให้เราก้าวหน้าพัฒนาไปได้มันเลยไม่มี อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความเพียรเป็นวิริเป็นวิริยะ ไปก็สติ สติคือความระลึกได้ คนที่ มีจิตใจที่ไม่เข้มแข็ง มีจิตใจที่อ่อนแอเวลาเจอปัญหาก็จะคิดในมุมที่เป็นมุมลบมุมเนกาทีฟมุมที่ไม่ดี มุมที่เป็นจุดอ่อน คิดไปเพื่อซ้ำเติมตัวเอง ไม่ได้คิดถึงว่าตัวเรามีจุดแข็งอะไร ไม่ได้ระลึกถึงสิ่งที่มันทำให้จิตใจมันชุ่มชื้นจิตใจมันเกิดปีติเกิดบุญกุศล ยกตัวอย่างเช่น บางคนเขาติเราเพื่อก่อ เขาติเราเพื่อให้เรา เห็นข้อผิดพลาดตัวเอง แต่คนที่ลักษณะของคนที่มีจิตใจอ่อนแอก็อาจจะตีความไปว่า เขาด่าเราเขาต้องการทำลายเราเขาอคติกับเราอย่างนี้คือใจมันมองไม่เห็นความจริงใจมันมันอยากจะให้มีแต่คนชมอย่างเดียวไม่อยากให้ใครมาด่าคือใครแตะไม่ได้คือใครพูดพูดติอะไรไม่ได้เลยแยกแยะไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่ประโยชน์อันไหนติเพื่อก่ออันไหนติเพื่อทำลาย จิตใจ ระลึกถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ มีแต่คิดในสิ่งที่มันทำให้เสียประโยชน์ เสียทั้งประโยชน์ตนเองเสียทั้งประโยชน์ผู้อื่นด้วยผู้อื่นเขา อุตส่าห์หวังดีเจตนาดีมาติ มาติเพื่อก่อมาบอกสิ่งที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องให้แต่ถ้าเกิดเราไม่รับ แล้วเราไปด่าเขาไปอารมณ์เสียใส่เขาเนี่ยอันนี้กลายเป็นเสียกัลยาณมิตร เสียเสียแล้วต่อไปใครจะกล้าเตือนเรา ต่อไปก็เป็นเรื่องของสมาธิจิตที่ตั้งมั่น คนที่จิตใจไม่เข้มแข็ง จิตมันก็ไม่ตั้งมั่น มันก็ซัดสายโอเวแปรปรวนไปตามกระแส ไปตามอารมณ์ ทุกวันเนี้ย ถ้าเรา ขาด ความศรัทธา ความเชื่อในทางที่ถูกแล้ว ความเชื่อมันจะเกิดขึ้นได้ มันก็ต้องเกิดจากการที่เราได้ศึกษาด้วย ได้ศึกษาได้ฟังได้คิด ได้ลงมือปฏิบัติจนเกิดความเชื่อ โดยเฉพาะเราศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่มันถูกต้อง แหล่งข้อมูลที่มันเป็นความจริง ไม่ใช่ ที่เขาบอกว่าไม่ใช่ fake news หรือ fake พวกข่าวปลอมอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง แหล่งที่เป็นความจริง เราก็เกิดศรัทธาในทางที่ดีงามที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็เป็นผลพลอยพลอยได้ทำให้จิตใจของเรามันเกิดความตั้งมั่นในทางที่ดีงาม เหมือนคนฟังพระธรรม ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า มีความศรัทธา จิตมันก็ตั้งมั่นอยู่ในธรรม มันก็มีความ มีความภาคเพียร ที่จะปฏิบัติธรรม มีสติระลึกรู้ถึงสภาวะในตัวเอง ในกายในใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มีสติแล้วก็มีสมาธิตั้งมั่น มีความตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมความดี มีความตั้งมั่นที่จะมีสติ ระลึกในกายเวทนาจิตธรรม อย่างนี้เป็นต้น ข้อสุดท้ายคือปัญญา ถ้าขาดปัญญาทุกอย่างก็อาจจะจบหมดเลย ปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนมีศรัทธาแต่ขาดปัญญาก็ งมงาย คนมีคนมีความเพียรแต่ขาดปัญญาก็อาจจะไปเพียรในทางที่ผิดๆ เพียรไปเพียรพยายามในทางที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าคนมีสติแต่มันขาดปัญญา มันก็จะเป็นสติแบบ ทื่อๆ สติแบบไปรู้อะไรแล้วก็มายึดให้เป็นทุกข์ หรือว่ามีสติแบบระลึกในทางที่ไม่ดี อ่า บางคน บางคนคิดไม่ดี คิดเรื่องที่ทำให้เป็นทุกข์ ก็รู้ตัว แต่มันรู้ตัวแบบ มันรู้ตัวแบบคิดให้มันถลำลึกเข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่รู้เพื่อที่จะออกมา เพื่อที่จะออกมา เหมือนคนรู้ว่ากองไฟมันร้อนอ่ะ เห็นกองไฟกองใหญ่รู้ว่าถ้าเดินเข้าไป เดินวิ่งเข้าไปในกองไฟอ่ะ โดนไฟเผาตายแน่ แต่ว่าก็ยังเดินเข้าไป เดินเข้าไปเพื่อที่จะ เข้ากองไฟให้ไฟมันเผาตัวเอง เหมือนกับคนฆ่าตัวตาย อย่างนี้เป็นต้น ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีปัญญารอบรู้ทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ มีปัญญารอบด้าน มีปัญญาที่ ปัญญาแบบลึกซึ้ง ก็จะสามารถนำพาชีวิตของเรานั้น ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มันเป็นปัญญาที่จะนำพาให้เราไป ถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งทางกายและทางใจได้ ก็คือการที่เราได้เข้าถึงเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ก็คือการได้ สิ้นอาสวะกิเลส การได้ นิพพาน ก็คือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลุดพ้นจาก สังสารวัฏก็คือดับ